หนึ่งความคิด หนึ่งความฝัน จินตนาการสิ่งนั้นที่มีอยู่ จุดความคิด จุดความฝัน และสิ่งนั้นสักวันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการคิดการใหญ่นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาการจราจรในจังหวัดภูเก็ตกันนะครับมาดูกันซิว่าทีมงานคุณชายกบจะนำเสนอไอเดียอะไรสำหรับคิดการใหญ่ในวันนี้กันครับไปดูกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการคิดการใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดมาคุยกันในเรื่องของปัญหาการจราจรที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่นับวันจะจราจรกันขึ้นทุกวันทุกวันแล้วล่ะครับไปทางไหนออกทางไหนติดขัดกันไปหมดเลยนะครับเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมรถมันเยอะหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้นะครับเราจะมาหาทางออกร่วมกันว่าจะทำยังไงกันดีกับปัญหาการจราจรครับ
ไอ้ปัญหาการจราจรเนี่ยนะมันไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกมันเกิดจากคนเรานี่แหละเรื่องมันก็มีแค่ว่าไอ้นี่ก็อยากจะมาไอ้นั่นก็อยากจะไปแต่เสือกสองตัวนี่แม่งสึกอยากมาอยากจะไปพร้อมกันพอมันมาจ้าเอกันแม่งก็ติดนะสิเรื่องมันก็มีแค่นี้แหละครับและที่สำคัญเมื่อก่อนคนมันก็ไม่ได้เยอะรถมันก็ไม่ได้แยะนะครับแต่ตอนนี้คนแม่งก็เยอะรถมันก็เยอะมันก็ติดนะสิ
เอาละไหนๆรถมันจะติดหรือว่ามันจะไม่ติดเราก็ต้องมาดูจากสาเหตุกันก่อนนะครับว่าไอ้ที่รถติดกันหนักๆที่ภูเก็ตตอนนี้สาเหตุเกิดจากอะไรสาเหตุของการจราจรที่จราจรในภูเก็ตนะครับอันดับแรกเกิดจากหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่มีประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือว่า2การวางผังเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพและ3ไอ้พวกที่ใช้รถใช้ถนนไม่มีประสิทธิภาพนะครับ
สาเหตุแรกที่เราบอกว่าหน่วยงานไม่มีประสิทธิภาพงั้นเรามาดูก่อนว่าหน่วยงานไหนใหญ่สุดๆและสุดๆใหญ่ในภูเก็ตที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะครับคนแรกต้องไปถามผู้ว่าราชการจังหวัดคุณไมตรีอินทุสุดกันก่อนว่าท่านใหญ่จริงไหมและท่านมีส่วนรับผิดชอบด้วยหรือเปล่าแต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตจะไม่มีงบประมาณในการจัดการนู่นนี่นั่นนะครับคนที่ถืองบเยอะที่สุดต้องคนนี้ไพบูลย์อุปติสิงห์นายกอบจ.ภูเก็ตคนที่คุมงบประมาณปีละตั้ง 1,260 ล้านนะฟี่และก็เป็นคนอนุมัติน้ำพุดนตรีมูลค่าตั้ง60 ล้านนะตัวเองคิดไปคิดมานายกอบจ.อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวนะเพราะพักหลังๆภารกิจเยอะเพราะติดภารกิจคนบ้านเราตลอดเวลางั้นคนนี้หรือเปล่าวะที่รับผิดชอบพลตำรวจตรีกระจ่างสุวรรณรัตน์รองผู้บัญชาการตำรวจภาค 8ที่คุมตำรวจทั้งจังหวัดภูเก็ตทุกตอกซอกซอยทุกสอนอนะฟี่ คนนี้หรือเปล่าวะที่มีอำนาจในการสั่งการ หรืออาจจะไม่เกี่ยวกับคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบหรืออาจจะเป็นเรื่องของการวางผังเมืองก็ต้องไปถามคนนี้วงศกรนุ่นชูการโยธาธิการจังหวัดและผังเมืองภูเก็ตว่าท่านวางผังเมืองอย่างไรหรือเปล่าที่ทำให้รถแม่งโคตรติดเลยนะครับที่เอื้อนเอ่ยชื่อท่านมาทั้ง4คนนะครับก็ด้วยความสงสัยนะครับว่าใครจะใหญ่กว่าท่านทั้งหมดล่ะครับและใครแม่งจะเป็นคนจัดการเรื่องปัญหาการจราจรที่นับวันจะเฮงซวยไปทุกวี่ทุกวันโดยที่จะไม่มีใครละครับแล้วก็ผลงานอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ตอบโจทย์ว่าการแก้ปัญหาภูเก็ตแม่งมาถูกทางกันแล้วนะเฟ้ย
ในเมื่อหันหน้าไปหาใครก็ตอบไม่ได้นะครับว่าใครรับผิดชอบและแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างไรและวันนี้รายการคิดการใหญ่นะครับก็จะเสนอตัวแล้วก็เสนอไอเดียกันว่าเราจะมาลองแก้ปัญหาการจราจรภูเก็ตกันอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูว่าช่วงเวลาเร่งด่วนของจังหวัดภูเก็ตมันอยู่ในช่วงไหนนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็มีเช้าก็มีเย็นตอนเช้าก็ต้องไปทำงานตอนเย็นก็ต้องกลับบ้านแถมบางคนมีลูกหลานมีลูกมีเต้านะครับรักลูกมากๆก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วตอนเย็นก็ต้องวิ่งไปรับที่โรงเรียนดังนั้นรถมันก็ติดแน่นอนนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นและการที่ทุกท่านไปส่งลูกหลานที่โรงเรียนนั่นก็คือสาเหตุของการจราจรที่ติดขัดนะครับไอเดียแรกของเรานั่นก็คือเราจะมาจัดระเบียบการจราจรหน้าโรงเรียนกันก่อนนะครับและทุกคนก็ยอมรับนะครับว่าทุกๆเช้าในช่วงเปิดเทอมนะครับก็จะมีการจราจรที่ติดขัดบริเวณหน้าโรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวเชียวนะครับและหลายต่อหลายโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ไม่มีการวางแผนการบริหารจัดการในการจัดระเบียบการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนของตนเองเพื่อลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดนะครับและบางโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็จัดการจราจรแบบเสลอเสลออย่างภาพที่เห็นบางโรงเรียนมีทางเข้าหนึ่งทางทางออกหนึ่งทางแต่ผู้ปกครองที่แสนใจดีนะครับก็กลัวลูกหลานจะไม่ถึงห้องเรียนนะครับก็ขับวนเข้าไปส่งในโรงเรียนวนเป็นวงกลมกันอย่างนี้นะครับรถจะเข้าก็เข้าไม่ได้รถจะออกก็ออกไม่ได้นะครับรวมส่งผลกระทบไปถึงคนที่สัญจรไปมาและก็ใช้เส้นทางในบริเวณนั้นกลายเป็นว่าเกิดปัญหารถติดโดยปริยายนะครับ
โรงเรียนที่วางแผนการจราจรแบบนี้กูถามจริงๆเหอะว่าในโรงเรียนมึงเนี่ยมึงให้ผอ.เป็นคนออกแบบการจราจรบริหารจัดการการจราจรหรือว่ามึงให้พันโรงเป็นคนออกแบบบริหารจัดการการจราจรกูก็พอเข้าใจได้ว่าเด็กแม่งจะไปโรงเรียนไม่ทันแต่พวกมึงก็จงเข้าใจกูด้วยว่าเวลากูไปทำงานสายเจ้านายแม่งก็หักเงินกูเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งนะเฟ้ยมันเป็นปัญหาของส่วนรวมที่เราทุกคนจะต้องยื่นไม้ยื่นมือยื่นแขนยื่นขายื่นทุกส่วนของอวัยวะมาเสือกและมาช่วยกันในการแก้ไขปัญหานี้ไม่ใช่คิดแต่ว่ากูเลี้ยวแป๊บเดียวกูจอดแป๊บเดียวเอาสะดวกส่วนตัวเห็นแก่ตัวไม่เห็นหัวคนอื่นแล้วอย่างนี้มันจะแก้ปัญหาได้ยังไงวะการปล่อยให้การจราจรหน้าโรงเรียนที่วนเป็นวงเวียนนรกอย่างนี้บอกได้เลยคำเดียวว่าโคตรไร้สมองไม่มีสติปัญญาขาดวิสัยทัศน์สุดๆและที่สำคัญสุดๆนั่นก็คือมึงอะโคตรเอาเปรียบคนอื่นเลยนะเฟ้ย
บนความเป็นจริงแล้วนะครับปัญหาการจราจรนะครับเราก็ควรที่จะให้ทุกภาคส่วนนะครับมาช่วยกัน ออกความคิดเห็นแล้วก็ร่วมกันระดมพลังสมองนะครับอย่างตัวอย่างที่เห็นนะครับนี่คือการจัดการจราจรแบบที่มนุษย์มีสมองนะครับเขาทำกันมันจะยากตรงไหนครับมีทางเข้าออกอย่างละทางนะครับรถเข้ามาแล้วก็ออกอีกทางหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะวนไปอีกฝั่งหนึ่งของเลนถนนได้นะครับเท่านี้นะครับมันก็สามารถที่จะลดปัญหาการจราจรไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนรถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงเรียนก็จอดสิครับแล้วโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็สร้างสะพานลอยซะให้เด็กๆสามารถเดินข้ามสะพานลอยมาได้
พูดถึงเรื่องสร้างสะพานลอยมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของโรงเรียนและก็หน่วยงานที่รับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นอบจเทศบาลหรือว่าอบตก็ได้นะเฟ้ยงบมันอาจจะไม่พอก็เนื่องจากแต่ละหน่วยงานแม่งก็ต้องจัดงบประมาณไปทำป้ายว่านายกวันๆไปทำหาเหวอะไรบ้างนะครับมันคงมีประโยชน์แล้วก็ได้หน้าได้ตานะมากกว่าการที่พวกมึงจะเอามาสร้างสะพานลอยก็เป็นไปได้นะเฟ้ยแต่ปรากฏว่ามีอยู่โรงเรียนหนึ่งที่เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจเราเป็นอย่างแรงนั่นก็คือโรงเรียนที่ชื่อว่าภูเก็ตไทยหัวหัวหัวโรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนเอกชนที่โคตรมีวิสัยทัศน์และสามารถบริหารจัดการการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนได้โคตรดีและดีโคตรโคตรเรียกได้ว่าน่าจะเอารางวัลสุดยอดของการบริหารไปให้ทั้งผอ.และก็ภารโรงเลยทีเดียวนะโรงเรียนแห่งนี้ยอมตัดพื้นที่เพื่อที่จะเป็นที่จอดรถให้กับผู้ปกครองเพื่อที่จะไม่ขวางเลนและกีดขวางการจราจรพร้อมที่นั่งรอผู้ปกครองเวลาผู้ปกครองต้องการมารับทำให้ไม่เสียเวลาส่วนพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนก็มีสะพานลอยนะครับให้สำหรับเด็กๆและก็ผู้ปกครองสามารถมารับมาส่งบุตรหลานได้อย่างสบายๆนะครับปลอดภัยไม่วุ่นวายไม่รบกวนคนอื่นไม่สร้างปัญหาการจราจรที่ติดขัดและก็มีสมองควรค่าแก่การยกย่องและก็เชิดชูเกียรตินะครับ
เล็บ
ต้องขอปรบมือให้กับคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมบรรดาชาวภูเก็ตไทยหัวทุกคนนะครับที่สามารถปรับการจราจรเรียกได้ว่าเป็นต้นแบบที่ดีของโรงเรียนในแต่ละโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ตนะครับนับว่าเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับที่มองเห็นถึงความสำคัญในการจัดการจราจรและยอมลงทุนแล้วก็ทุ่มทุนสร้างในการพัฒนาการจราจรนะครับถัดจากไทยหัวมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็มีอีกโรงเรียนหนึ่งที่ชื่อว่าดาราสมุทรครับโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับขั้นเทพค่าเทอมก็ไม่ใช่ว่าถูกแพงหูจี่เลยทีเดียวนะครับแต่ก็มีการจัดการจราจรขั้นเทพนะครับเข้าทางหนึ่งออกทางหนึ่งแต่ก็วนเป็นวงกลมนะครับ
มองอีกแง่หนึ่งนะเฟ้ยการจัดการจราจรแบบนี้นะครับเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์นะครับให้กับคนในรถ รถมันติดนานๆบางทีพวกมึงอาจจะไม่มีเวลาคุยกันที่บ้านไงมึงก็ได้มีเวลาคุยกันในรถบางทีอาจจะปรับทุกข์บางคู่อาจจะเจอกันที่แยกนี้ปรากฏว่าหลุดแยกนี้ไปมึงอาจจะตกลงปรงใจแต่งงานกันเลยก็ได้
ทีมงานคุณชายกบเองนะครับก็มีคำถามและสงสัยเหลือเกินนะครับว่าใครกันเนาะแม่งเป็นคนคิดว่าหลุดจากแยกเซ็นทรัลแล้วจะต้องไปจ้าเอไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดงนะครับถัดจากไฟแดงที่ว่าเลยแมคโครไปอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะไปประสบพบกับอีกหนึ่งไฟแดงนะครับมันเป็นไฟแดงอะไรและก็เพื่อใครนะครับเป็นไฟแดงที่มีประโยชน์ส่งผลให้กับการจัดการจราจรหรือเปล่านะครับไฟแดงด้านหนึ่งนะครับก็กันไว้ให้รถที่ออกจากแมคโครนะครับสามารถออกมาอย่างสบายสบายหรือว่าเป็นไฟแดงที่กั้นไว้ให้ที่จอดรถของรถทัวร์นะครับหรือว่าเป็นไฟแดงสำหรับโรงเรียนนานาชาติแห่ ศาสตร์นะครับหรือว่าเป็นไฟแดงสำหรับหมู่บ้านพนาสนนะครับ
กูตอบให้แบบเดาๆนะกูว่ามันเป็นไฟแดง VIP สำหรับแมคโครสำหรับโรงเรียนนานาชาติเฮศาสตร์และก็สำหรับหมู่บ้านพนาสนนั่นแหละสำหรับชาวบ้านชาวช่องพวกมึงก็เสี่ยงตายกลับรถยูเทิร์นกันเอาเองนะฟรีช่วยไม่ได้มึงไม่ใช่เป็นเจ้าของแมคโครไม่ใช่เจ้าของพนาสนนะมึงจะได้มีไฟแดงส่วนตัว
ก็ถือได้ว่าเป็นการจัดการจราจรที่สุดติ่งสุดตีนอีกแบบหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะครับใครรับผิดชอบอันนี้ไม่รู้จริงๆไปตามกันเอาเองนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ายังมีอะไรดีๆเกี่ยวกับการจราจร ของภูเก็ตครับ
ถ้าคุณอยากจะมีเว็บไซต์ดีๆ พร้อมคนดูแล หรืออยากจะมีแอปพลิเคชันบน iOS และ Android หรืออยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร และมีลายสติกเกอร์เป็นของตัวเอง JBox Applicator ทำให้คุณได้ทั้งหมดที่พูดมา สอบถามรายละเอียด 0971733115 ถ้าคุณอยากจะมีเว็บไซต์ดีๆ พร้อมคนดูแล หรืออยากจะมีแอปพลิเคชันบน iOS และ Android หรืออยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร และมีลายสติกเกอร์เป็นของตัวเอง JBox Applicator ทำให้คุณได้ทั้งหมดที่พูดมา สอบถามรายละเอียด 0971733115
ในช่วงที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดคุยในเรื่องของการจัดระเบียบการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนนะครับพร้อมทั้งมีตัวอย่างจากโรงเรียนต้นแบบที่ถือได้ว่าเป็นการจัดระเบียบการจราจรและก็ได้ผลทำให้ปัญหาการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนของจังหวัดภูเก็ตลดลงนะครับและที่บอกตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าปัญหาการจราจรส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากพฤติกรรมในการขับขี่ของพวกเราเองนะครับพฤติกรรมแย่ๆห่วยๆไม่ว่าจะเป็นอยากจอดก็จอดอยากหยุดก็หยุดที่ห้ามจอดก็จอดนะครับอยากจะเลี้ยวก็เลี้ยวอันนี้คือปัญหาใหญ่ของการจราจรที่ติดขัดนะครับ
ไอ้พวกที่มันมีสันดานหันหานอย่างนี้นะมันอาจจะคิดกันได้นะเฟ้ยว่ากูไม่ได้ไปจอดบนหัวพ่อมึงมึงจะมาเดือดร้อนอะไรถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงไปดูช่วงนี้กูอยากรู้จริงๆว่าแค่หมวกกันน็อกทำไมมึงยังไม่ใส่กันเลย
คิดได้ไงอ่ะ ช่วงคิดได้ไงสำหรับวันนี้นะครับ เกิดคำถามที่ตั้งปุจฉากับทีมงานเราเหลือเกินว่าทำไมคนเราถึงไม่ชอบใส่หมวกกันน็อกนะครับ ทั้งที่หน่วยงานของรัฐต่างทุ่มเทงบประมาณเป็นพันพันล้านบาทนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าพวกมึงใส่กันเถอะ หัวมึงจะได้ไม่ฟาดกับพื้นตายนะครับ แต่ก็ยังมีคนไทยใจกล้าหาญบางส่วนนะครับ ที่มองว่าหมวกกันน็อกมันคืออะไรเหรอพวกครูจะใส่ทำไมใส่ไปเพื่ออะไรนะครับ บางคนมีก็ถือไว้ บางคนมีก็เอาไว้ในตะกร้าหน้ารถ เวลาเจอตำรวจทีถึงจะหยิบมาใส่ทีนะครับ และยิ่งเวลาตำรวจตรวจว่าถูกจับกุมในเรื่องไม่สวมหมวกกันน็อก ก็ออกมาเถียงออกมาโวยวายว่าตำรวจนี่นู่นนั่นไม่มีความยุติธรรมตำรวจไถตังวันนี้เราจะไปถามพวกเขากันว่าทำไมไม่สวมหมวกกันน็อกครับ
ถามหน่อยได้ไหมครับ ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
หนุ่มสุดหล่อคนแรกของเรานะครับก็ไม่สามารถให้คำตอบกับทีมงานเราได้นะครับว่าทำไมไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับก็ขับรถหนีไปเฉยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาถามคนต่อไปกันครับ
พี่ผมถามหน่อยทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
บอกเอ้าลืม
ลืม ขอบคุณ ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
เออก็เห็นมาใกล้ๆแค่นี้ครับก็เลยไม่ได้ใส่
โอเค พี่โทษทีทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ก็ อากาศร้อนนะครับก็เลยอยากใกล้ถึงบ้านแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมถามหน่อยทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
อ๋อ เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเพราะมันไม่เป็นไร โอเค ผมถามหน่อยทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาขอบคุณถามหน่อยครับทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
หมวกมันหาย
อะไรนะครับ
หมวกหาย
อ๋อหมวกมันหายขอบคุณครับโทษนะครับถามหน่อยครับทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
ลืมครับพี่
ลืมเหรอครับ อ๋อโทษนะครับทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกครับ
ไม่ชอบใส่
อะไรนะครับ
ชอบใส่
อ๋อไม่ชอบใส่ขอบคุณครับ
สรุปแล้วนะครับแต่ละคนก็บอกเหตุผลที่เรียกได้ว่ามีเหตุผลกันโคตรๆเลยนะครับใครฟังก็ต้องยกนิ้วให้ว่าทุกเหตุผลที่พูดถึงนั้นแม่มีน้ำหนักและก็น่ารับฟังจริงๆว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกกันนะครับทีนี้เราไปถามพี่ตำรวจกันนะครับว่าคนที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเวลาเจอตำรวจจะพูดว่าอะไรครับ
ที่ทำไมเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกกันนะ
บอกว่าเขาลืมมั้งบอกว่าแป๊บเดียว ออกมาแป๊บเดียว
เหรอแล้วเขารู้ไหมว่าถ้ารถมันล้มแล้วมันจะช่วยได้นะเขารู้กันไหม
เขา ไม่สน
คิดได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิแม่งคิดได้ไงหรือว่าแม่งเอาอะไรคิดกันวะจริงๆแล้วนะพวกมึงรู้กันไหมครับว่าตลอดหลายต่อหลายปีนะครับทางประเทศไทยของเราเนี่ยได้ทุ่มเทงบประมาณเป็นพันๆล้านบาทนะครับในการก็เงินจากภาษีพวกมึงทั้งนั้นแหละนะครับเอามารณรงค์ให้สวมหมวกกันน็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเปญนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนหันมาสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยของหัวกระบาลตัวเองนะครับแต่ปรากฏว่าเราก็ยังไม่ใส่หมวกกันน็อกกันไอ้ที่ใส่ๆนะก็แค่ว่ากลัวตำรวจแม่งจะจับเอาเรื่องก็มีอยู่แค่นี้นะครับวันนี้ครูมีไอเดียนะครับในการรณรงค์ให้พวกมึงหันมาสวมหมวกกันน็อกกันนะครับพวกมึงก็คิดกัน ง่ายๆนะครับหมวกกันน็อกก็เหมือนกับถุงยางอนามัยนั่นแหละถุงยางอนามัยมันก็จะมีหลายสีหลายไซส์หลายขนาดตามหัวมึงนั่นแหละครับถุงยางอนามัยมันเอาไว้ทำอะไรคำตอบก็มีอยู่ว่ามันเอาไว้ใช้ตอนที่เรามีเพศสัมพันธ์ตอนที่เราปี้กันนั่นเองประโยชน์ของถุงยางอนามัยคืออะไรอันแรกก็คือการควบคุมการให้กำเนิดบุตรหลานเราจะได้ไม่ต้องมีลูกเยอะแยะเยอะแยะแล้วก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงเขานะครับและสร้างปัญหาประชากรล้นประเทศนะครับและไฮไลท์ของถุงยางอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเด็กที่ยังไม่พร้อมกับการที่จะมีลูกถ้าใส่ถุงยางแล้วผู้หญิงก็ไม่ท้องพอไม่ท้องก็ไม่ต้องไปทำแท้งไงและประโยชน์อีกอันนั่นก็คือการป้องกันโรคติดต่ออันที่เช่นโรคเอดส์ซึ่งเป็นแล้วพวกมึงก็ตายรักษาไม่ได้นะครับและนี่ก็คือประโยชน์ของถุงยางอนามัยไงถุงยางอนามัยมึงก็ลองเปรียบเทียบให้มันเหมือนกับหมวกกันน็อกไงการปี้กันการมีเพศสัมพันธ์ก็เหมือนกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไงถ้ามึงจะขี่มอเตอร์ไซค์ให้ปลอดภัยมึงก็เอาหมวกกันน็อกมาสวมหัวไงมึงจะเลือกสีอะไรมึงจะเลือกไซส์อะไรก็แล้วแต่หัวมึงพอมึงสวมเข้าไปมันก็ปลอดภัยมันก็ช่วยลดอุบัติเหตุเหมือนกับพวกมึงสวมถุงยางอนามัยต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมารณรงค์ให้คนนู้นคนนี้มาขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกโชว์กันไปโชว์กันมาเปลืองงบประมาณก็แค่ว่ามึงคิดซะว่าสวมหมวกกันน็อกก็เหมือนสวมถุงยางและนี่ก็แค่หนึ่งตัวอย่างนะครับของคนเรามนุษย์เราและก็คนภูเก็ตเองที่ไม่รู้จักเคารพกฎจราจรขนาดมอเตอร์ไซค์นะครับยังไม่รู้จักสวมหมวกกันน็อกแล้วคนที่ขับรถยนต์ขับไปขับมามันจะสนใจหานอะไรล่ะครับกับการหยุดในที่ควรหยุดและจอดในที่จอดได้ส่วนใหญ่อยากจอดก็จอดอยากหยุดก็หยุดอยากเลี้ยวก็เลี้ยวอยากปาดก็ปาดอยากแซงก็แซงตามสันดานอาหารที่แม่งฝังแทรกซึมเข้าไปในเซลล์สมองพวกแม่งนะครับดังนั้นอีกหนึ่งวิธีในการแก้ไขปัญหาการจราจรที่กำลังจราจรนั่นก็คือการขับขี่อย่างมีวินัยและเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับแต่กูเชื่อว่ามึงทำไม่ได้และพวกมึงก็ไม่คิดจะทำและพวกมึงคงชินกันและคงชอบและชื่นชมกันกับปัญหารถติดแบบหันหานที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันนี้พอถูกตำรวจจับตำรวจเรียกออกใบส่งใบสั่งพวกมึงก็โวยวายกันอีก
ครับ และ และ
รวมความแล้วนะครับ หากพวกเราช่วยกันคิดการใหญ่ แล้วก็ลงมือทำกันจริง ๆ จังๆนะครับ แค่เราเคารพกฎจราจร และมีวินัยในการขับขี่นะครับ เท่านี้นะครับก็สามารถบรรเทาการจราจรในจังหวัดภูเก็ตโดยที่ไม่ต้องไปรอไปง้อให้ใครที่มีอำนาจมาจัดการให้ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาพบอีกช่วงหนึ่งของรายการครับ
ถ้าคุณอยากจะมีเว็บไซต์ดีๆ พร้อมคนดูแล หรืออยากจะมีแอปพลิเคชันบน iOS และ Android หรืออยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร และมีลายสติกเกอร์เป็นของตัวเอง JBox Applicator ทำให้คุณได้ทั้งหมดที่พูดมา สอบถามรายละเอียด 0971733115 ถ้าคุณอยากจะมีเว็บไซต์ดีๆ พร้อมคนดูแล หรืออยากจะมีแอปพลิเคชันบน iOS และ Android หรืออยากจะพัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร และมีลายสติกเกอร์เป็นของตัวเอง JBox Applicator ทำให้คุณได้ทั้งหมดที่พูดมา สอบถามรายละเอียด 0971733115
ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ วันนี้เราบังเอิญนะครับ ได้ไปพบกับนายตำรวจท่านหนึ่ง เรียกกันได้ว่าไม่มีการเตรียมไม่มีการเขียนสคริปต์นะครับ ถามกันตรงๆ ถามกันตรงๆเลยนะครับ งานนี้ไม่มีการเลียกันแน่นอนครับมาฟังนายตำรวจท่านนี้คิดการใหญ่กับเรากันครับ
แล้ว ตอนเนี้ยช่วงแยกเนี้ยแยกโลตัสกับแยกทางเซ็นทรัลเนี่ยมีการก่อสร้างทางลอดอุโมงค์มันก็ทำให้รถติดเยอะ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 ขึ้นทีนี้ว่าทำไงดีครับ ทางตำรวจมีแผนแก้ปัญหายังไงเบื้องต้นครับ
ตอนนี้ เบื้องต้นตอนนี้สภาพทางโลตัสเนี่ยจากการวิเคราะห์ของเราสภาพปัญหามันเกิดจากพื้นผิวการจราจร
ครับ
นะฮะผมก็ได้ประสานทางผู้รับเหมา
ครับ
กับประสานทางแขวงการทางเนี่ยว่าให้ปรับพื้นผิวการจราจรเพราะว่าถ้าพื้นผิวการจราจรเนี่ยมันดี
ครับ
รถจะไม่ชะลอตัวฮะ อันนี้มาตรการเป็นมาตรการหนึ่งเลยทีนี้ส่วนมาตรการที่สองก็จะเราจะมีเจ้าที่จราจรเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ
อืมครับ
2-3 นายเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ย
อืม เมื่อการจราจรมีปัญหาอย่างนี้ทำไมเราไม่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นว่าเราจะแก้ปัญหายังไงบางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแยกเนี้ยตอนนี้มันก่อสร้างก็แบบว่าตรงไปอย่างเดียวเลยได้ไหมกับเลี้ยวซ้ายไม่ต้องมีเลี้ยวขวามันจะได้ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยากให้ประชาชนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นหาทางออกร่วมกันไหมครับรถจะได้ติดน้อยลง
ก็ ในส่วนนี้ก็น่าจะเห็นด้วยครับ
ครับ
ครับเพราะว่าก็เป็นการแสดงความคิดเห็นถ้าเรามาปรับใช้เข้ากับในหน้างานของเรา ก็น่าจะเป็นผลดีกับทางราชการ
ครับ
ครับตอนนี้สภ.เมืองเรามี CCTV ที่จะสำรวจดูทุกแยกในการบริหารการจราจรภายใน
ครับ ครับ
แต่ในส่วนนี้ผมขอไปทางอบจ.เนี่ย
ครับ
ยังตอนนี้ยังไม่ได้รับการอนุมัติซึ่งมี
ครับ
CCTV จะได้รู้ว่า
บริหารการจัดการได้ง่ายขึ้น
ครับผม
ครับถ้าสมมติแถวนี้เราตรงมาอย่างเดียวได้ไหมไม่ต้องเลี้ยวขวามันจะดีขึ้นไหม
ถามว่าตรงไปอย่างเดียวไม่ต้องเลี้ยวขวาทีนี้มันจะมีปัญหาเรื่องรถที่จะ ใช้พื้นที่ในเมือง
ครับ
นะฮะใช้พื้นที่ในเมืองและใช้พื้นที่ทางป่าตองเนี่ยถ้าตรงไปเลยหนึ่ง
อืม
ตัวยูนี่มันยากเลย
ครับ
ตัวยูนี่ยากเพราะไกลมาก
ครับ ครับ
ความสะดวกตัวยูนี่ยากคิดอยู่มีลูกน้องผมเนี่ยร้อยตำรวจโทกรรมราชเนี่ย
ครับ ครับผม
ท่านเคยเสนอผมว่า พี่ให้ตรงไปเลยตรงไปหมดเสร็จแล้วก็ไปกลับรถเข้าทางนี้ไม่ต้องมีการผ่านแยก
ครับ ครับ ครับ
มีเสนอมาแล้วหนึ่งท่าน
ลองสักวันไหมท่าน
อ๋อ ก็เป็นความคิดที่น่าสนใจฮะน่าสนใจ
ครับครับแล้วถ้าประชาชนหลายๆคนเข้ามาแบบว่าร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาขอร้องว่าลองกันสักวันไหมท่านหรือว่าลองเป็นช่วงเวลาสักวันหนึ่งช่วงเช้าแล้วมันจะดีขึ้นไหมถ้ามันไม่ดีเราก็ยกเลิกดีกว่าเราปล่อยให้มันติดอย่างนี้ท่านว่ายังไง
ก็ ก็อันนี้ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าน่าเห็นด้วยนะ
ครับ
น่าจะเห็นด้วยแต่ว่าในกรอบนี้ต้องปรึกษาผู้บังคับบัญชาแล้วก็ ในส่วนของ
หลายๆภาคส่วน
ใช่ที่จะมาวิเคราะห์งานร่วมกันตรงนี้ถ้าเกิดภาคประชาชนนี่ว่าให้ตรงไปตรงไป
ครับ ครับ
ครับอาจจะ ตอนนี้ต้องก่อนที่จะทำอาจจะต้องสำรวจปริมาณรถก่อน
ครับ
พอสมควรว่าปริมาณรถที่จะใช้ทางรองเนี่ย
ครับ
มันหนาแน่นมากไหมแล้วก็การกลับรถเนี่ยระยะทางที่ต้องใช้เสียเวลาเท่าไหร่
ครับ ครับ
และจุดกลับรถเนี่ยสามารถที่กลับรถกลับมาอยู่เขาได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันเร็วกว่าไอ้ตัดแยกนี้ไหม
ครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยผมเคยไปคิดคำนวณแล้วอะระยะตัดเนี่ย มันดีกว่า อันนี้เบื้องต้นนะฮะแต่ว่าตัวเลขข้อมูลสถิติเราก็ยังไม่
อืม ครับ
ได้ชัดเจนมากแต่ว่าการวิเคราะห์ผมอะจากการที่มายืนตรงเนี้ยบ่อยๆอะ
ครับ ครับ
วิเคราะห์ปริมาณรถ น่าจะใช้ทางแยกนี้ ดีกว่า
ครับครับ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งครับท่านโรงเรียนเวลาหลังเลิกเรียนก็จะมีปัญหารถติดกันทุกวี่ทุกวัน มีโรงเรียนหนึ่งที่เห็นแล้วแบบว่าผมชอบก็คือไทยหัว
ครับ
ก็คือเวลาเข้าออกโรงเรียนมันจะไม่เป็นวงกลมคือเข้าออกแล้วก็ทางหนึ่งผู้ปกครองต้องไปลำบากกับรถเองอันนี้ท่านว่าดีไหม
ครับ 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 ดีมากครับคือขออนุญาตครับโรงเรียนไทยหัวเนี่ยผมขออนุญาตผมไปจัดการจราจรเอง
<laughs> จริงเหรอครับ
ไปลองไปถามทางผอ.โรง
ครับ
อาคารใหม่นะที่ออกอยู่ด้านโน้นผมเองฮะ
ครับครับครับ ครับ
ตอนนั้นท่านสร้างอยู่นะผมขออนุญาตเล่าให้ฟัง
ครับ
ท่านสร้างอยู่ไอ้ถนนด้านนอกยังไม่เสร็จ
ครับ
ด้านในมีสวนกัน
ครับ
ผมแนะนำให้เขาเอากลวยมาวางตีช่องเสร็จแล้วอันนี้เป็นเด็กเล็กอันนี้เป็นมัธยม
ครับ ครับเห็นแล้วครับ
ให้มันจอดคนละช่อง
ครับ
อันนี้ผ
อ๋อสุดยอดเลยครับสุดยอด
มเองฮะนี่เจอผม
แล้วท่านครับทำไมเราไม่แบบว่าผลักดันไอเดียอย่างเงี้ยไปใช้กับดาราสมุทรบ้างกับโรงเรียนอื่นๆบ้างที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆกับจุดตัดการจราจรที่มันหนาแน่นเนี่ยครับ
ครับ อันนี้นะครับดาราสมุทรกับที่ไหนนะโรงเรียนอันนั้น
กับโรงเรียนไอ
มันเขตของวิชิตฮะ
อ๋อ
ขออนุญาตเขตของสภ. วิชิต
จริงๆไอเดียดีๆเราก็น่าจะแลกเปลี่ยนกันนะท่าน
ขอ อนุญาตเพิ่มนิดได้ฮะขออนุญาตเพิ่มนิดนึงผมก็ไอเดียผมนี่มีปลูกปัญญา
<laughs> ครับ ภูมิปัญญาก็แจ๋วครับ
ผมไปทำมาแล้ว
ครับ
ปลูกปัญญานี่ผมไปเชิญผอ.เชิญฝ่ายปกครองมาหมดเลยโรงเรียนแรกที่ผมไปทำหมายความว่าผมเชิญเข้ามาแล้ววิเคราะห์ปัญหากันตกผลึกความคิดร่วมกัน
ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่ง ให้ทำป้ายเตือนว่าเพราะว่าประชาชนที่มาท่านที่มาส่งลูกเนี่ย
ครับ
จะเสียเวลาในการกับลูกเนี่ยทั้งกอดทั้งจูบทั้งช้ากว่าจะส่งลูกเนี่ย
ใช่ใช่
ทำให้รถเนี่ย
ใช่ครับ
มันติด
ใช่ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ว่าจอดแล้วให้รีบไปโดยมีป้าย
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ไม่ทราบว่าหลุดหรือยังไงบ้างหรือเปล่าผมช่วงหลังไม่ได้ไปตรวจ
ครับ ครับ
ป้ายเสร็จแล้วก็มีจราจรของผมเนี่ยคอยพอส่งปุ๊บขอให้โบกรถไปเสร็จแล้วมาเปิดอีกประตูหนึ่งหมายความว่าจัดครูพี่เลี้ยงมาเยอะๆหน่อยมารับหลายๆคนเนี่ยมารับแล้วลงรับแล้วลงรับแล้วลงการเคลื่อนตัวของรถเมล์ก็ได้
อื ม ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็ทำหนังสือถึงผู้ปกครองว่ามาจอดส่งแล้วให้รีบกลับ
ครับ
โอ้หลายวันนั้นตกผลึกกัน 4-5 ข้อน่ะหลายเรื่องมากเลย
ผมคิดเองเออเองนะผมสงสัยว่ารถติดเกิดจากอะไร
ครับ สาเหตุรถติด
หนึ่งผมคิดเองหนึ่ง
อ้าวจริง
หน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ ออกแบบวางแผนไม่ดีหรือเปล่าสองหน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องไม่มาคุยกันหรือเปล่าสามผังเมืองออกแบบเมืองไม่ดีหรือเปล่าและอันสุดท้ายคนขับขี่ใช้รถใช้ถนนไม่มีวินัยหรือเปล่าตกลงมันเป็นอันไหน
ก็ ถูกทุกข้อ
<laughs>
ถูกทุกข้อเลยองค์ประกอบ
แล้วเราทำไงดีครับ
ถูกทุกข้อ การแก้ไขปัญหาในส่วนเนี้ยนะผมมุมมองว่า เฉพาะตัวผมนะความคิดเห็นน่ะ มันต้องหนึ่ง มีนโยบาย นะ
อือหือ
นโยบายอย่างที่ท่านว่าเนี่ย วิศวกรรมทางจราจรอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องได้มาตรฐาน
อืม
นะฮะ
ครับ
บริษัทรับเหมาอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะ มาตรฐานอะไรที่ดูแล้วมันอย่างเนี้ยหลุมบ่ออะไรเยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
แจ้งไปแล้วก็ยังไม่มา
ครับ
ท่านเหล่านี้ก็ยังไม่มาปรับปรุงอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะ พิจารณา
รีบดำเนินการ
รีบดำเนินการพิจารณาแล้วประการที่สองท่านว่า
ครับ
อันแรกผังเมืองใช่ไหมอันที่สองท่าน
ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบเนี่ย
คุยกันมั่งไหมครับ
ช่วงเนี้ยต้องคุยฮะอย่างผมเนี่ยจับมือกับแขวงการทาง
ครับ
จับมือกับอบต
ครับ
จับมือกับทาง ผู้รับเหมา
ครับ
นะ คุยอันนี้ยอมรับว่าต้องมีการคุยถ้าไม่คุยสภาพคล่องอย่างนี้ไม่มี
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
ครับ แล้วก็คุยกับภาคประชาชนอย่างที่ ผู้สื่อว่า เอาดึงมามีส่วนร่วม
ครับ
ตอนนี้เขาก็เป็นอาสาสมัครจราจรให้แต่อย่างที่สื่อว่าให้ความคิดออกมาตรงนี้ก็ต้องรับไว้พิจารณาก่อน
อืม ครับท่านครับท่าน
ต้องรับไว้พิจารณาก่อน
ครับ
แล้วก็ประการที่ผมจำไม่ได้หมดนะประการที่สามก็ เรื่องจิตสำนึกเนี่ย คนเนี่ยรถเนี่ยผมบอกให้ในเมืองภูเก็ตเนี่ยผมสรุปเลยว่ามันสาเหตุมันติดเพราะวิศวกรรมผิวทางสภาพทางอะไรไม่ดีและถนนเรามันแคบ
ครับ ครับ
ปริมาณรถเยอะ
ครับ
ประกอบกับการหยุดการจอด
มีคำถามส่วนตัวครับต่อไปนี้ตั้งแต่ ท่านมาดูแลที่ภูเก็ตแล้วจะมีตำรวจกระโดดออกมาจากมุมมืดแล้วทำให้แบบว่าคนใช้รถใช้ถนนตกใจไหมครับ
จุดนี้กระโดดจากมุมมืดมาตรวจมาจับ
มีไหมครับ
ในจุดนี้มันมีนะฮะภูเก็ตเนี่ย
โลกนี้มันยังมีอยู่อีกไหมครับ
อันจุดนี้เขารณรงค์นะฮะเป็นนโยบายเลยว่า
ครับ อืม
ในที่ ที่ออกมาแล้วอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยการเรียกกระทันหันเรียกหยุดเรียกจอดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไม่สมควร
ครับ
ทางเราก็ได้มีมาตรการที่ว่ากำชับกวดขันลูกน้อง
ครับ
ทั้งผมแล้วก็ผู้บังคับบัญชาก็สั่งการลงมาครับ
นั่นก็คือประชาชนเองก็ช่วยมีพฤติกรรมในการขับขี่ที่ถูกกฎหมายมากขึ้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ท่านใดที่อาจจะละเลยหรือมีอะไรบ้างท่านก็ยินดีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนว่า
ถูกต้อง รับฟังครับแจ้งมาได้ครับแจ้งมาได้ครับ
ครับ ครับท่านครับโอเคครับท่านขอบคุณมากครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการคิดการใหญ่นะครับที่พาคุณผู้ชมมาพูดคุย และก็ขบคิดกันในการช่วยกันแก้ไขปัญหาการจราจรที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตนะครับสำหรับสัปดาห์ต่อไปนะครับยังมีเรื่องราวดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ช่วยขบคิดกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในตอนต่อไปลากันไปก่อนสวัสดีครับ